แพ้เนี่ย
ผู้เล่น อะไรอีก
แพ้
เป็นคุยอะไร
แพ้เนี่ย
คุยอะไร อันนี้เรากูต้องสโมกตรงไหนวะ
ดันดันนี้ฝั่งบุกได้เปรียบ
เออเราเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
สูงสูง smoke smoke ตรงนี้ smoke ตรงนี้ไอ้ ไอ้ประตูเนี่ย ประตู A ใหญ่อะเออ smoke เนี่ยแล้วก็ smoke ตรงไหนก็ ก็แล้วแต่ใจเธอเลย
เดี๋ยวกูไปกับพีมเอง กูกับพีมคู่หูมหาปลัยอยากตายว่ะเฮ้ย อยากตายว่ะ
เฮ้ยมันมันมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
มีสามตัวพี่พี่พี่มาได้โอ้โหไอ้
เอ้าโอ้โห
โลทุกตัวกูยิงโลทุกตัว
ผมกันกูที
สวย
One enemy remaining.
สวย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 
ตัวเดียว
ไอซีสองไอ้เหี้ย
สวย
เมื่อกี้หมายความว่าอะไรวะแม่งแม่งแม่งตาบอดแต่เสือกยิงกูโดนเหมือนมาเห็นไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูกะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อย่าพูดเยอะที่โหลอะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ ตายแล้ว ก็ตาย
อยู่ใน site อยู่ใน site
มันอยู่ใน site มันอยู่ใน site มาหากูก่อนนะ
Spike planted.
สองตัว site
One enemy remaining.
ตัวเดียว ตาปลาเข้าหาตัวเอง น่ะหลังกล้อง เออ
กระสุนหมดไอ้ซาด
We good.
เกมนี้มันไม่มีระเบิดหรอวะอ๋อลืมมันไม่มี
ผีทำไมจะไม่มีเนี่ยกูถืออยู่เนี่ย
ระเบิดสอง
กูหมายถึงระเบิดขว้างครับ
เนี่ยก็ระเบิดขว้างเนี่ยก็มีอยู่เนี่ย
กูหมายถึงระเบิดระเบิดที่ไว้ซื้อไม่ใช่ระเบิดแบบ skill ตัว เฮ้ย เออ B นะ B B นะเข้า B B เข้ามานะ
ดันเอดันเอ เฮ้ยบีว่ะ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย ไม่มีใครเล่นเสกเหรอทีมเราไม่มีวะ
เสกโลโซใช่ไหม
ใช่
You fucking idiot, you fucking stupid. You know what I mean? Fuck off. จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
เออ
Spike planted.
ก็เพราะไม่มีสโมองให้ซื้อเลยเพื่อน
เชี่ยสี่ตัว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้หลัง
Last player standing.
เอ็กหลังเอ็ก
โอ้โห
นี่นิดเดียว
โอ้ย
ทำลายไม่ได้ด้วยสิบตาทำลายไม่ได้
บีไหมบีมาเปล่าบีมาเปล่า
บีเงียบอยู่บีเงียบ
มิดไหม
mid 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 mid
mid mid เต็มเลย
แล้วเอ
ไม่มีใครเฝ้าไม่มีเชี่ย
อ่าดู mid ไว้หนึ่งคนนะ
ปืนพกนี่นะปืนพกดู mid กับ snipe ตัวหนึ่ง
วางแล้ว
เสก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 โลโซ
Planted.
Fuck off.
โอ้โห
เชี่ย
Last player standing.
พอ
อเลส
เอสเอสตานี่วัคซีนหรือเปล่า
แอตตาซิก้า
เชี่ยเลยครับนี่
Out of charges.
สูงเข้ามาได้เลยคุณคุณใจเย็นเกิน
Last player standing.
กดไม่ลง
โอ้โห
กูกดไม่ลงกูขอโทษกูกดไม่ลง
เมน
เอ๊ะดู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 ให้หน่อยดูให้หน่อย
โอเคโอเคแล้วทำไมกูไม่งเด้งไปเด้งมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยบีบี
บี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 สิงทุยบี
เดินมันเดินมันเดินเข้ามายัง
ยังแต่มึงยิงเลยมึงยิงเลยไม่โดนเลย
เอ้ากูมองอะไรไม่เห็นเลยนี่
ไม่มีใครตาย
อ๋อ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 
สวยป่ะสวยป่ะถามนี่แหละกูถามนี่แหละสวยป่ะ
ตัวเดียวอยู่ในนั้นตัวเดียวอยู่ในนั้นตัวเดียวอยู่ในนั้น
หน่อยดิ
ระเบิดตกระเบิดตก
ตัว
Heavy machine gun.
ขอเอขอเอหน่อยดิโอ้ก็ไม่ได้ยากนี่ภูมินโอเปอเรเตอร์ว่ะกูอยากชอบ
มึงมึงรอไปออกภูมินได้เลยโอเปอเรเตอร์รอใช้ต่อได้เลย
ปัญหาคือกูเล่นไม่เป็นนะสิ
รอใช้ต่อได้เลย
เป็นนะสิ
เชี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เชี่ย
มึงดูถูกเพื่อนกู
อะไรวะเนี่ยภูมิพี่ภูมิครับผมผมขอโทษครับพี่ภูมิ
มาเอมาเอ
One enemy remaining. Spike down A.
โอ้โหเหี้ย
เร็ว
ยังไม่ทันได้ทำอะไรอยู่เลย
พี่ภูมินครับผมขอโทษ
โปลันโปลันโปลัน
โอลั่นไอ้เหี้ยกูว่ามึงโดน report แน่เลยเมื่อกี้ที่ว่าแบบกดกด tab แล้วก็กด report ไปละเออคุณไม่เล่นด้านบนไม่เล่นด้านบนสวยโอ้โหแม่ง smoke ไว้
เสียงอยู่ A หมดเลยครับ เสียงอยู่ A หมด
เสียงอยู่ไหน
เสียงอยู่ A หมดอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันดักว่ะ
Spike planted.
ด้านล่างด้านล่างไหมตอนนี้ด้านล่าง เก็บเสียง ด้านล่าง ด้านล่างด้านล่าง
ลูกสองนะตัวนั้นนะ What's this
One enemy remaining.
เฮ้ย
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 แฮกแฮกไอสัตว์โอ้แฮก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 แล้วแล้ว
ตัวที่สี่
โอ้ report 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 report
โอ้เกินไป
เกินเกินช็อตเมื่อกี้เกินแล้ว
เกินไป
Clutch.
เมื่อกี้ที่ที่หันช้าไม่ใช่นะโปรมันกำลังล็อกอยู่โปรกำลังล็อกอยู่
กูงงเลยเฮียอะไรเนี่ย ตกใจเลยสัตว์ ตกใจเลยแบบพุ่งพุ่งไปแล้วแบบเฮ้ย ทำไมมึงค้างหน้าจุ่มดินวะ มันใช้โป้มึงเห็นไม่เห็นเหรอมันหันกลับไปแล้วได้เข้าหัว
ใช่ใช่เต้ยมันใช้โปร เต้ยมันใช้โปร
เต้ยไหนเต้ยไหนเลยนี่
เต้ย อ๋อไม่ใช่เต้ยนี่พีมเหรอ
ก็จริงนะ
ใช่ใช่มันมันไม่นานมันไม่นาน
แต่กูไม่ได้อ่านต่อ
ว่าตอนเรื่องแบบมัน
จบ
โอ้ยไม่รู้เรื่อง
อ๋อนี่พีมเหรอกูกูคิดว่าเต้ยมาตั้งนาน
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย reload อยู่
บีบี
ปัง
โทษโปรรันโทษโทษ
เอื้อ
ถึงคือหน้าจุ่มดินมันกูเลยวะ
พี่กำลังเปิดแฮกไงพับจอเปิดแฮกอยู่หน้าเลยจุ่มดิน
พับจอเปิดแฮก
เปิดแฮกไม่ทัน
ไปไหนไม่รู้ โอ้ยเอ้ย ยูบียูบียูบี
ออมสกายเทียว
สวยพี่
ซูมมันเข้ามาแล้วซูม
นี่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน สวย
พีท
เสียงมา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 
เสียงที่ซ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่งต่างคนต่าง
โอ้ยเลยหน้าอีกแล้ว
น่าจะเยอะ
You will not kill my ally.
บีบีเสียงบีเพียบเลย
ต้องสิง
มันเดินอยู่หัวกูเนี่ย
เชี่ย
ไม่น่าออฟ
ลองเจอข้างบนนะ
เออเออ
สูงชิว
ยิงลงคมกิบ
สูงอยู่ด้านในหมดเลย
One enemy remaining.
ข้างบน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 
ระวังระวัง
สวย
ปืนกูดีอยู่แหมไหนออฟอยู่ไหน
อยู่ไหน
อยู่ข้างบน
ไม่มีอยู่ด้านบน
ข้างบน
ดูไว้ก็ได้ดูไว้ก็ได้
มิดมิดมีไม่ซุ้งดูให้หน่อย มีจริงด้วยเชี่ยเอ้ย
หนีไม่ทันเนี่ย
Hello.
โอ้ย
Remaining. Spike
โดน ulti ตัวเองไอ้สัสควยถ้ากูไม่โดน ulti ตัวเองนะ
Side.
ได้
ตัวอักษร
ต้องชนะ
ตัวตัวอักษรแรกภาษาอังกฤษคือตัวอะไร
ตัว บี
ตัวแซดเดี๋ยวล่ะ
โทษโทษจำผิด
กอไก่ไฟ
ไม่ไม่ไม่ตัวศูนย์ตัวศูนย์
อืมแล้วแต่
ตะบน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 
เอาเด้งกลับลงมาอีก
เชนหนึ่งแล้วอันนี้
ไอ้เหี้ย
สิงยืนไว้สิงใจเย็น
กูคิดแล้วคิดภาพไปเลยดิแบบเฮ้ยมันต้องโดนแน่
แล้วหลังแล้วหลังโอ้ shit
ๆโอ้กูถือลูกซองโอ้
หลังเข้าโอเคเอ็กวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเพื่อนวิ่งเข้าไป
ด้านในมีด้านใน
บอกใคร
มาแล้ว
One enemy remaining.
โคตรเดา
กูสู้จริง
เหี้ยเป็นไรวะ
Last player standing.
สิง
ไม่
เอาเลยเพื่อน
ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วสิง
อาการมันอาการมัน
ไอ้นะเอ็ก
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมา
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ทัน
ไม่น่าทันว่ะ
เย้
มีนะด้านในน่ะ มีนะ ซุ้งซุ้งซุ้งไม่ตายซุ้งอย่าตายซุ้งอย่าตาย ตายยังมันตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ศูนย์หมดไอ้สัตว์ลบร้อยสาม
ด้านหลังเจ็ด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 
One enemy remaining.
ด้านใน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  มีไหม
ใช่เหรอ
มีไหมวะ
Thirty seconds left.
อะไรกี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเท่า
ไว้ใจได้ไว้ใจได้ไว้ใจได้
เฮ้ยเหี้ยสวย
เราเสียเปรียบมาแล้วตอนเนี้ย
ไอ้หนึ่ง
กูไม่ได้ถือ spike เหรอ
กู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 ถือกูถือ
ซ้ายซ้ายเจ็ดอยู่ซ้ายเจ็ดอยู่ซ้าย
ไอสัตว์กูนึกว่ากูถือ spike เฮียกูกดวางตั้งนาน
เมาได้หนังใจเลยวะ
แต้ม
rush เร็ว rush เร็วไอ้เฮียมันมี ulti สี่
กูมี ulti เฉยๆไอ้สัตว์เมื่อกี้นะถ้ากูมี ulti ก็คงไม่ได้แบบนั้นอะ
แตก rush ไม่ได้แล้วว่ะเพื่อน
โอเคโอเค
เฮ้ยกูเข้ามาข้างในแล้วเพื่อน
โอเคโอเคโอเคข้างบนข้างบน
โอ้ยเอ้ย ลบสิบห้าลบร้อยสิบห้าลบร้อยสิบห้า กำแพงลบร้อยสิบห้า
One enemy remaining.
วางดิวางดิสัตว์
วางแล้ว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 
วางดิ
วางเลยไอ้เหี้ย
เจ็ดหนีแล้วเจ็ดหนีแล้ว
เฮ้ย
ไม่ save ไม่ save ไม่ save
ยิบยิบเชี่ย Time you go.
I have the spike.
ตรงนั้นตรงนั้นดูไว้
จังหวะ
สวย
เหี้ย
สวยมาก สวยขวาขวา
Last player standing. One enemy remaining.
ขวา
ขวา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 
ขวาขวาขวา สวยสวยโอ้โหเอ้ย
โอ้โหเก็บงาน
Pro player
Last player standing.
เจนถึงคือเจนถึงคือ
บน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 เชี่ยชิปหาย
ไม่ทัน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 
บอกแล้วให้กูซื้อปืนให้
ซื้อปืนให้หน่อย
Need a drop.
ไม่มีตังค์ว่ะ
เดี๋ยว
อะไรอะไรวันนี้ปืนเกมแม่งไม่ไหวละ
อ่ะเอเอา spike มา spike มาให้กูรัด A ให้เอา spike มา
ใครได้ซื้อให้กูหน่อยทีม
Blow something up.
spike ดิมึงโยนอะไรมาให้กูเนี่ย
สไปซ์เหรอ ครับซื้อไม่ทัน
กดเลขสี่กดเลขสี่แล้วก็โยนมาไอ้ bomb อ่ะ
อ๋อสไปซ์ไอ้กูก็ลืมกูขอโทษกูขอโทษ เออ
แม่งสาดรอเลยเมื่อกี้ ผมขอโทษจริงๆครับไอ้ผมผิดแล้วครับ
ว่าไหว
save ปืนก็ได้นะยากอยู่
Last player standing.
ระวังซ้าย
ที่เดิมที่
แม่งเอ้ย
ตั้งตั้งซุ้งมา
ตรงนั้นแหละเออด้านหน้า
เจดมาเจดมา นั่นบน
ข้างบน ขวยเอ้ยสิบสองสิบสองไอสัตว์
โอ้นี่แหละ